สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanya_nst สอนสิทธิ์ B6527402 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการตรวจสุขภาพประจำปีของพนักงานค่ะ การตรวจสุขภาพประจำปีของพนักงานนะคะ เป็นเรื่องสำคัญค่ะที่ไม่ควรละเลย เพราะว่าพนักงานนะคะเป็นปัจจัยสำคัญค่ะในการพัฒนาองค์กร และเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความสำคัญ หากไม่มีบุคคล ก็จะไม่มีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจ ก็จะทำงานไร้ประสิทธิภาพได้ค่ะ เป็นปัญหาทำให้การดำเนินงานขององค์กรหยุดชะงักได้ แผนต่างๆในการวางแผนนะคะ ก็จะมีปัญหา ดังนั้นนะคะ ผู้บริหารควรที่จะขจัดปัญหานี้ด้วยการส่งเสริมให้พนักงานไปตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อเพิ่มศักยภาพและความมั่นคงให้แก่องค์กรค่ะ ดังนั้นหากมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสามารถส่งเสริมความรู้และให้คำแนะนำรายบุคคลให้แก่พนักงาน เพื่อให้การดูแลสุขภาพ และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นไปอย่างตรงจุดมากขึ้น จะช่วยให้ทีม HR สามารถประหยัดเวลาในการทำงาน และให้พนักงานมีความรู้และความเข้าใจการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้องและก็เหมาะสมค่ะ ผลตรวจสุขภาพประจำปีบอกปัญหาของพนักงาน เมื่อเราพูดถึงการรักษาสุขภาพของพนักงานในองค์กร ผลตรวจสุขภาพจำเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้พนักงานและองค์กรรู้ว่าพนักงานในบริษัทเจอปัญหาสุขภาพด้านไหนบ้าง เพื่อช่วยดูแลและป้องกันความเสี่ยงของโรคต่างๆ ให้พนักงานได้มีสุขภาพที่ดี โดยหลักๆนะคะ เราสามารถดูได้จากผลตรวจดังนี้ค่ะ ตรวจสุขภาพพนักงาน ตรวจอะไรบ้าง 1. ตรวจค่าไขมันคอเลสเตอรอล 2. ตรวจค่าน้ำตาลในเลือด ความเสี่ยงโรคถ้าเกินเกณฑ์ จะสามารถทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองและหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ 3. ตรวจการทำงานของตับ ความเสี่ยงโรคถ้าเกินเกณฑ์ จะทำให้เกิดโรคนิ่วในปัสสาวะ และโรคไตวายค่ะ 4. ตรวจการทำงานของไต ความเสี่ยงโรคถ้าเกินเกณฑ์ จะทำให้เกิดไขมันพอกตับค่ะ 5. ตรวจค่ากรดยูริก ความเสี่ยงโรคถ้าเกินเกณฑ์ จะทำให้เกิดโรคเกาต์ได้ค่ะ สำหรับบริษัทและองค์กรต่างๆ หากพบว่าพนักงานหลายคนกำลังเจอปัญหาสุขภาพ อาจทำให้มีการลาป่วยลากิจ หรือมาทำงานแบบไม่ได้งาน ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน รวมไปถึงต้นทุนที่เสียไป นอกจากนี้ที่พนักงานจะเจ็บป่วยทางกาย ยังส่งผลต่อ สุขภาพทางจิตใจ อาจจะส่งผลต่อสภาพแวดล้อมและบรรยากาศในการทำงานได้ค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะจะตกมาที่ฝ่าย HR หรือในองค์กรอาจจะมีแผนกอาชีวอนามัยและความปลอดภัยหรือว่า Safety ที่จำเป็นต้องช่วยบริษัทดูแลและแก้ไขปัญหา เพื่อให้เพื่อนๆและพนักงานได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ประโยชน์ในการตรวจสุขภาพของพนักงานค่ะ 1. ลดการสูญเสียเวลาหากพนักงานมีการเจ็บป่วย 2. ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในองค์กร 3. เพิ่มการพัฒนาคุณภาพในการทำงานค่ะ 4. ช่วยให้แผนการดำเนินงานขององค์กรสำเร็จลุล่วงค่ะ 5. สร้างความกลมเกลียวหรือความสัมพันธ์ที่ดีของคนในองค์กรเข้าด้วยกันค่ะ นอกจากสุขภาพกายแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญในการดูแลอีกอย่างหนึ่งคือสุขภาพจิตใจของพนักงานค่ะ เพราะว่าในการทำงานนะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการจากความเครียด ความเหนื่อยล้า ดังนั้นนะคะอาจจะต้องมีการจัดการเพื่อบำรุงจิตใจของพนักงานค่ะ ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ เช่น อาจจะเพิ่มในเรื่องของค่าตอบแทน การผ่อนปรนกฎเกณฑ์และระเบียบบริษัทที่เข้มงวดเกินไป พร้อมส่งเสริมกิจกรรมที่ทำให้พนักงานนะคะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงให้ความเครียดเกี่ยวกับพนักงานมากขึ้น แล้วก็ส่งเสริมให้สุขภาพจิตใจของพนักงานนะคะ มีสุขภาพจิตใจที่ดีขึ้นค่ะ อาจจะมีการ support พนักงานในการจัดกิจกรรมแบบกลุ่ม เพื่อให้พนักงานนะคะมีความผ่อนคลาย เป็นกิจกรรมนะคะที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพได้ง่ายค่ะ ใช้เวลาไม่มากนัก หากมีการเก็บข้อมูลจากทั้งผลตรวจสุขภาพและความต้องการของพนักงาน แล้วก็นำมาวางแผนกำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน แน่นอนนะคะว่ากิจกรรมและสวัสดิการเหล่านี้นะคะจะเป็นประโยชน์และช่วยให้พนักงานนะคะสุขภาพทั้งกายและจิตใจดีขึ้นค่ะ และจะช่วยให้งานขององค์กรนะคะมีความพัฒนาและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ